กราบสวัสดีชาว Bad Beat ทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้ผมจะขอนำเสนอหนึ่งใน hand ที่น่าสนใจที่อยู่ในรายการ Triton Million for Charity ส่วน hand นี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เรามาดูจังหวะ Preflop กันครับเชดวิกที่ถือ Jack แปด suit นะครับ raise ไปที่ หมื่นสามพัน ส่วน action ในตอนนี้อยู่ที่ Trickett ที่ถือ แปด Jack off suit และอยู่ในตำแหน่ง Small Blind นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย Trickett เนี่ยก็นั่งคิดอยู่พักหนึ่งครับผม แต่ว่าไพ่เขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว ดังนั้นเนี่ย Trickett สุดท้ายแล้วตัดสินใจ call ตามไปดูครับ ส่วนบรินเคนนี่ที่อยู่ในตำแหน่ง Big Blind ถือ แปด หก off suit ครับ ซึ่งทางฝั่งของเคนนี่เองเนี่ยก็ตัดสินใจ call ตามไปดูเช่นกันครับผม ทีนี้เรามาดูตรง flop กันครับว่า flop เปิดออกมาเป็น เจ็ด สี่ สาม ดอกจิกครับผม ตอนนี้เนี่ยชิดวิกเนี่ยติด flush ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะที่ Trickett เนี่ยเป็น nut flush draw นะครับ ทางฝั่งของเคนนี่เองก็เป็น gutshot straight draw ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง สาม คนเลือกที่จะเช็คไปก่อนครับผม และเรามาดู turn ครับ turn เปิดออกมาเป็นแจ็คโพดำครับผม ซึ่งในส่วนของ turn ตอนนี้เนี่ย Trickett มี top pair นะครับ แต่ตัดสินใจเช็คไปก่อนบรินเคนนี่ก็ตัดสินใจเช็คครับ และ action ในตอนนี้อยู่ที่เชดวิกครับ ซึ่งเชดวิกเนี่ยติด flush เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะต้อง bet แล้วนะครับ แต่เชดวิกเลือกที่จะเช็คไปก่อนแล้วดู turn ครับ เปิดออกมาเป็น เจ็ด โพดำครับ ซึ่งตรงนี้ Trickett เนี่ยเลือกที่จะ bet ไปที่ หมื่นหกพัน ครับผม ทางด้านของบรินเคนนี่เองนะครับ ก็นั่งพินิจพิจารณาอยู่พักหนึ่งครับว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะถืออะไรได้บ้าง และเขาก็ตัดสินใจหยิบชิปแล้วก็ raise เพิ่มไปที่ หนึ่งแสนสองพัน ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเคนนี่เนี่ย bluff ล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่า hand ของเขาเนี่ยไม่ติดอะไรเลย ส่วนเชดวิกเองเนี่ยถึงแม้เขาจะติด flush ไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ nut flush แถมบอร์ดขึ้นเบิ้ลอย่างนี้อาจจะมี full house อยู่ด้วยก็ได้ โดยเฉพาะไพ่ของเคนนี่เองที่อยู่ในตำแหน่ง big blind เนี่ยมีสิทธิ์ที่เขาจะถือ เจ็ดสี่ หรือ เจ็ดสาม เข้ามาเล่นจนถึงตอนนี้ได้นะครับ เชดวิกจึงตัดสินใจ call ไปเพื่อที่จะ showdown กับเคนนี่นะครับ แต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะได้ showdown กันเนี่ยทริกเก็ตจับชิปทั้งหมดและ all in ครับผมคู่แจ็ค all in ครับ เพราะว่าไพ่บนมือของทริกเก็ตเนี่ยเป็นเอทดอกจิกนะครับทำให้เขารู้แน่ ๆ ว่าทั้งสองคนไม่มี nut flush นะครับ แถมตัวเขาเนี่ยยังถือแจ็คใบหนึ่งทำให้เปอร์เซ็นต์ที่อีก สอง คนที่เหลือจะติด full house แจ็คเจ็ดเนี่ยน้อยลงไปอีก และการ all in เข้ามาแบบนี้เนี่ยทำให้เคนนี่เนี่ยหมอบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วดูเชดวิกครับก็โยนไพ่ตามเคนนี่ไปครับผม กลายเป็น Sam Trickett ครับที่กิน hand นี้ไปได้อย่างสวยงาม อือหือสุดยอดจริงๆครับ